ค่าวฮ่ำเก๊าลาน หนานหลวงมาแล้ว เสียงดังแจ้วแจ้ว ฟังแล้วม่วนใจ๋ เปิดวิทยุตึงใก้และไก๋ เฟซบุ๊กส่งไปหลายจองหลายบ้าน สาระธรรมมีตึงดีเสี้ยงต้าน จิตใจ๋เบิกบานม่วนล้ำ เฮ้ย บ่ได้ฟังวันใดเหมือนกิ๋นข้าวบ่ได้กิ๋นน้ำ ตึงบ่ม่วนใจ๋หั้นยามนอน ค่าวฮ่ำธรรมะบ่ละกำสอน ฟังกั๋นก่อนนอนสอนใจ๋หนุ่มเฒ่า เจิญฟังกั๋นได้แล้วเจ้า ขอยกมือ 10 นิ้วแตบใต้ไหว้สาพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะ พระสังฆาธิการ ครูบาอาจ๋ารย์จุ๊ต๋นจุ๊องค์ ด้วยความเคารพ ขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ปิ๊กมาปะกั๋นแล้ว รายก๋านค่าวฮ่ำกำบ่าเก่า ดำเนินรายก๋านโดยเก๊าลานกับหนานหลวง ผ่านตางคลื่นสถานีวิทยุท้องถิ่นจังหวัดเจียงใหม่ คลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรม FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศ ณ ศูนย์เผยแผ่ธรรมะข่วงวัฒนธรรมข้างหอคำพญาเมืองราย ในก๋านควบคุมอุปถัมภ์ดูแลโดยมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ <coughs> รวมไปถึงท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกคนทุกท่านตี้ติดต๋ามฮับฟังตางสถานีวิทยุท้องถิ่น วิทยุชุมชน บ่ว่าจะเป๋นเจียงใหม่ ลำปูน ลำปาง พะเยา แป้ น่าน เจียงฮาย แม่ฮ่องสอน อุตรดิตถ์ ตาก และท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่านตี้ติดต๋ามฮับฟังตางเพจค่าวฮ่ำเก๊าลานหนานหลวง ยูทูบเก๊าลานหนานหลวง ทุกคนทุกท่านเน่อ ปิ๊กมาวันนี้มาปะกั๋นในรายก๋านค่าวฮ่ำกำบ่าเก่า เฮามาฟังค่าวฮ่ำฉบับแรกวันนี้ จากเก๊าลานหนานหลวงได้แต่งแต้มกลอนไกด์ไว้ ค่าวฮ่ำต๋ำนานเรื่องเสาอินทขีล ช่วงนี้เปิ้นเดือน 8 เข้าเดือน 9 ออก ช่วงนี้ได้หาแก่ประเพณีก๋านใส่ขันดอกอินทขีล ตี้วัดเจดีย์หลวง อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ เฮามาฟังค่าวฮ่ำเรื่องต๋ำนานเสาอินทขีลกั๋น เจิญฮับฟังได้แล้ว โส ตุจันนาฟังลาปี้น้อง ทั่วโขงเขตห้อง ทั่วต้องราธานะ โอกาสนี้ขอจี้ไขจ๋าเรื่องความเป๋นมาล้านนาเก๊าเหง้า กล่าวเป๋นต๋ำนานบัวลานแบบเบา ตี้หมู่จุมเฮานอบน้อม อ้างต๋ามต๋ำรานำมาแต่งย้อม เป๋นสารค่าวก้อมซอใหญ่ โสตุจันนาอินตะจาไข เอาเสาหินไปเจียงใหม่แก้วกว้าง เมืองนพบุรี 4 ปี๋เอกอ้าง หื้อยักษ์มาวางเอาไว้ตังสองกุมภัณฑ์ หั้นได้ฮับใจ๊ต๋ามพระอินทร์ได้บัญชา เอาลงจากฟ้าตาวติงสา ผายโผดศรัทธาล้านนาแห่งห้อง ผายโผดศรัทธาล้านนาแห่งห้อง กั๋นเหตุเพศภัยเอาไว้ปกป้อง โจคลาภเงินทองนานับ ใผได้ปู๋จาจะมาซึ่งทรัพย์ บ่อับจ๋นด้านโภคา เออเฮ้ย กาละล่วงป๊น หมู่คนลาสาบ่มาปู๋จาหัตถากราบไหว้ ตังสองยักขาโกธาเดือดไหม้ เลยยกปิ๊กไปจั๊นฟ้า ต่างโกลาหลเมืองคนบ่จ๊า เดือดร้อนตั๋วหน้าอาณา แผ่นดินแห้งแล้งตั๋วแห่งติสา ปูป๋าในนาเหลือก้าต๋ากับก้างเฮ้ย <laughs> อากาศปายบนฟ้าฝนสะล่าง ห้วยหาดบกบางก็เขินน้ำ เปียธิโลกากาญาจุจ้ำ เสือยังมาหนีจากถ้ำฮังนอน ทุกคนต่างฮู้เป๋นอุทาหรณ์ว่าต้องขอปอนพระอินทร์ต้านเจ้า จึ่งตกแต่งดาบุปผาเข้าเฝ้า หื้อหายบรรเทาเดือดร้อน อินตะสุตตังขีลังสะต๊อน ฟังกำออดอ้อนประชา จึ่งไขวาทะว่ามนุษย์สาเต๊าขุนพญาเสนาตั๋วบ้าน หื้อหล่ออ่างขางเน่อ หนาบางปาป้านต๋ามตี้ต๋ำนานกล่าวไว้ แก่นใหญ่ใบหลวงต๋ามลวงแล้วไส้ หื้อหล่อสัตว์ได้นานา 101 เจ็ดเจื้อเก้าเกื้อภาษา แขกม่านกุรัวใส่ลงในหม้อ รูปคนญิงจายเรียงรายปอกป้อ สัตว์สิ่งหื้อปอเยื่องร้อย จ๊างม้างัวควายตั๋วใหญ่ตั๋วน้อย ติดต๋ามหลามถ้อยกวางลิง หมูหมาเป็ดแปะแกะมังกรสิงห์ จะเข้กระทิงจักเข็บหอยกุ้ง กันบัวละมวลอย่ากวนหื้อยุ่ง เตรียมซ้าเปียดบุงหื้อพร้อม ขุดแล้วหื้อฝังกั๋นอย่างนอบน้อม แป๋งขันดอกส้อมปู๋จา เก้าศอกบอกไว้ได้ต๋ามธารา แล้วตกแต่งดาหล่อเสาขึ้นตั้ง ใส่จื้อว่าเสาอินทขีลบนดินตี้จั้ง เป๋นก๋านกราบยังมนุษย์ ดังเตพเตวาลงมาสมมุติมนุษย์สร้างขึ้นทันที บ่มีพิรุธพราหมณ์พุทธเทพมาผี ร่วมสามัคคีเป๋นตี้กราบไหว้ จาวบ้านจาวเมืองรุ่งเรืองใจ๋ใจ๋ หมดเหตุเพศภัยสะปะ ต่างมาปู๋จาและสักการะ ประจ๋ำปี๋หั้นสืบมา เปิ้นตึงบอกว่าเดือน 8 เข้าพร้อม น้อมกราบไหว้สา บ่ากองว่าเดือน 9 ออกมาจะลาขันดอกแก้ว มีตึงหมด 44 ขัน จ๋ำนันผ่องแผ้วต๋ามฮีตกองแนวแต่งไว้ ไหว้ผีเจ้าหลวงบวงสรวงเทพไท้ ขอปอนหื้อได้อยู่ดี อายุวรรณะพละสุขี สมดั่งวลีวจีแห่งข้า แม้นว่าทำก๋านใดหื้อสมใจ๋ตั๋วหน้าทุกหมู่ประชาทั่วทิศ มาบันดาลดลหมู่คนญาติมิตร มีจิตผ่องแผ้วเจยบาน ค่าวต๋ำนานเล่าขานเต้าอี้เต้านี้ ปริปุณณังเอวังก่อนแลนายเหย ค่าวฮ่ำฉบับนี้จาก <coughs> เก๊าลานหนานหลวงได้มอบบรรณาการหื้อกับต้านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่าน เนื่องในโอกาสประเพณีเข้าอินทขีลใส่ขันดอกตี้วัดเจดีย์หลวง <coughs> วันนี้ตั้งใจ๋แต่งกิ๋นข้าวตอนนอนแล้วก็แต่งค่าวฮ่ำฉบับเนี่ย แล้วออกมาออกอากาศเมื่อค่ำยามแลงวันนี้ <coughs> ท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่าน อี่ป้ออี่แม่ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ป้อลุงแม่ป้า ประเพณีปู๋จาเสาอินทขีลนั้น ประเพณีปู๋จาเสาอินทขีล หรือฮ้องว่าเข้าอินทขีล นับเป๋นประเพณีของจาวเจียงใหม่ โดดเด่นเป๋นประจ๋ำกู้ปี๋ ซึ่งปี๋นี้หาเปิ้นก็จัดกั๋นแล้วมาได้ 2 วันละ ฝนตกเปิ้นวันก่อนนะ เปิ้นเอาพระเจ้าฝนแสนห่าออกแห่ ฝนตกทั่วเจียงใหม่ ฝนตกมายามไปใส่ดอก ปู๋จาขันดอกอินทขีล มันเปิงเปิ้น ทีนี้เฮาอู้กั๋นว่า เสาอินทขีลน่ะเป๋นตี้ไปตี้มาจาใด หากจะอู้อย่างตะเกียะ ได้แต่งค่าวบอกไปแล้วก็คือเป๋นเสาปูนนี่นะ ตั้งอยู่ก๋างวิหารอินทขีลในวัดเจดีย์หลวง แต่เดิมมีเฉพาะเสาล้วนๆ น่ะ ต่อมามีก๋านประดับประดากระจกตกแต่งหื้อสวยงาม แล้วนำพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานไว้บนเสานั้น ด้านความเป๋นมามีต๋ำนานเล่าว่า <coughs> เดิมนั้นเสาอินทขีลน่ะเป๋นเสาหินอยู่บนสวรรค์ปู้น พระอินทร์เปิ้นสั่งหื้อกุมภัณฑ์สองต๋นนำมาตั้งไว้เมืองนพบุรี ศรีนครปิงเจียงใหม่ เปื้อจะบันดาลโชคลาภและป้องกั๋นเภทภัยต่อผู้คน หื้อกับคนตี้มาเคารพสักการะปู๋จา แต่ว่าต่อมานั้น <coughs> คนกระทำก๋านอันเป๋นก๋านบ่หื้อความเคารพต่อเสาอินทขีล กุมภัณฑ์ตังสองนั้นเลยบ่ปอใจ๋ ก็เลยหามเสาอินทขีลนั้นปิ๊กขึ้นไปเมืองสวรรค์ปู้น เอาขึ้นปิ๊กไปอยู่บนสวรรค์ มาพอกองว่าเอาเสาอินทขีลปิ๊กไปแล้ว จาวบ้านจาวเมืองปากั๋นเดือดร้อน น้ำท่าก็แห้ง ขาดเขิน ดินแดนดินทรายก็เขินเป๋นหาดไปหมด <coughs> เรียกว่าบ้านเมืองนั้นเดือดร้อน ฝนก็บ่ตกต้องต๋ามฤดูกาล ทีนี้ คนตังหลายก็เลยบอกว่า เอ๊ะ เมื่อเป๋นจาอี้ มันเป๋นอุทาหรณ์ดูนี่ ต้องเอาเรื่องนี้ <coughs> แต่งขันข้าวตอกดอกไม้ไปบอกพระอินทร์นะ เปื้อตี้ขอพระอินทร์จ้วยเฮาหำครั้งนึ่งเนาะ ในก๋านประทานเสาอินทขีลเนี่ย ทีนี้พระอินทร์ก็แนะนำจาวบ้านจาวเมืองหื้อแป๋งคนเดียว <coughs> พระอินทร์บ่ประทานหื้อละ แต่ว่าหื้อจาวบ้านจาวเมืองเจียงใหม่เฮาเนี่ยแป๋งคนเดียว หื้อหล่ออ่างขางเน่อ อ่างขางก็คือกระทะใบใหญ่ แล้วหื้อหล่อรูปคนหื้อได้ 101 7 ภาษา เป๋นผู้คนนานาชาติพันธุ์ หล่อฮูปสัตว์แมงต่างๆ ว่าจ๊าง ม้า งัว ควาย เป็ด ไก่ หมู หมา แพะ กวาง แสนสิ่ง ลิง ก้าง สะปะอย่าง ปู ป๋า กุ้ง หอย จะเข้ มังกร จักเข็บ จักขาบ แมงป่อง แป๋งแล้วเอาใส่ลงในอ่างขางหั้น จากนั้นก็หื้อขุด เอาดินนั่นฝังอ่างขางนั้นลุกเลิกลงดินเถิง 9 ศอก 9 ศอกเป๋นหมอกบอกไว้ แล้วก็ก่อฮูปเสาอินทขีลนั้นไว้บนดินนั้น เปื้อเป๋นตี้ไหว้สักการะปู๋จาแก่จาวบ้านจาวเมือง เมื่อจาวบ้านจาวเมืองได้ฮับกำแนะนำอย่างอั้น จาวบ้านจาวเมืองก็ปากั๋นแป๋งเสาอินทขีลขึ้นใหม่ แล้วก็กระทำสักการะปู๋จาเป๋นประจ๋ำกู้ปี๋กู้ปี๋ในช่วงต่อกั๋น ระหว่างเดือน 8 กับเดือน 9 เหนือ ตี้ฮ้องว่าเดือน 8 เข้าเดือน 9 ออก โดยตี้ก๋านปู๋จาจะเน้นใจ๊ดอกไม้วางบนขัน คือว่าพานดอกไม้ตี้ตางวัดเปิ้นเตรียมไว้หื้อน่ะ ทีนี้คนบ่ฮู้อะ จะไปใส่ดอก <coughs> ขันดอกอินทขีลเนี่ย เปิ้นมีกี่ดอก เปิ้นมีกี่พานกี่ขัน ตึงหมดตึงมวลมีใด รอติดต๋ามฟังค่าวฮ่ำฉบับต่อไป จะแต่งแล้วเอามาออกอากาศหื้อฟัง ต่อจากค่าวฮ่ำฉบับนี้ แต่วันนี้จะบอกว่า ตี้เฮาจะไปใส่ขันดอกอินทขีลนี่ ต้องแป๋งขันดอก ต้องแป๋งสวยดอก หรือว่าต้องแป๋งมัดดอกนี่ 44 มัดตวยกั๋น ปะต๊อ ปู๋จาผีเจนบ้านเจนเมือง ผีอาฮักบ้านอาฮักเมืองนี่ 44 ขัน เริ่มตั้งแต่ผีเจ้าหลวงคำแดงเป๋นเก๊า เป๋นปฐมะ เป๋นผีเก๊าเหง้าอาฮักแห่งล้านนาของเฮา ผีเจ้าหลวงคำแดง เนี่ย ปู๋จา 44 ผี ตี้ปกปักฮักษาเป๋นอาฮักฮักษาเจนบ้านเจนเมืองเจียงใหม่ของเฮา เพราะนั้นนี่เป๋นประเพณีสืบต่อกั๋นมา <coughs> นอกจากเฮาจะปู๋จาเสาอินทขีลแล้ว จะต้องไปเคารพ ไปไหว้ไปสายังฮูปกุมภัณฑ์ ฮูปจ๊าง ฮูปฤๅษี พระสังกัจจายน์ พระนอน ตลอดสรงน้ำพระธาตุเจ้าเจดีย์หลวงในโอกาสเดียวกั๋นตวย ซึ่งเป๋นประเพณีก๋านได้ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกั๋นมาหลายจั่วอายุคนละ จ๋นก๋ายเป๋นประเพณีสำคัญแหมประเพณีนึ่งของเจียงใหม่เฮาเนี่ย มาจ๋นเถิงจวบกระทั่งปัจจุบันเนี่ย เฮาต้านตังหลายป้อแม่ เพราะฉะนั้นนี่ละ <coughs> วันนี้ได้เอามาอู้ฟังเรื่องประวัติต๋ำนานความเป๋นมาของเสาอินทขีลเจียงใหม่ของเฮา ซึ่งปัจจุบันนั้นเปิ้นได้บูรณะปฏิสังขรณ์ <coughs> ตี้ไว้นั้นเหมาะ แขกไปใผมาได้ไปไหว้ไปกราบ ก็เป๋นสิริมงคล เพราะต๋ามต๋ำนานเปิ้นบอกว่า เปิ้นได้เอาไว้เป๋นเก๊าเหง้าแห่งผีตังหลาย เฮาต้านตังหลายได้ไปสักการะปู๋จาเสาอินทขีลนั้น เป๋นผีอาฮักษ์เจนบ้านเจนเมืองของเฮาหื้ออยู่ร่มเย็นเป๋นสุข ใผไปไหว้ไปสาจะเกิดโจคลาภสักการะ ต้องได้ไปไหว้ไปสาเหียสักปี๋นึ่ง ในก๋านตี้ไปใส่ขันดอก อันนี้เปิ้นบอกไว้ว่าเป๋นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเฮาต้านตังหลาย เปิ้นมีพิธีสงฆ์ตึงวันนะ <coughs> ในก๋านตี้ทำบุญในช่วงเมื่อแลง เพราะนั้นใผตี้ได้ไปใส่ขันดอกแล้วก็โมทนาสาธุก๋านกับเฮาต้านตังหลายตวย ใผตี้ได้ไปใส่แล้ว ใผตี้บ่ได้ไปใส่ก็บ่เป๋นหยัง ได้ฟังประวัติ ได้ฟังเฮาเล่าก็ถือว่าเหมือนได้ไปนั่นนะ เพราะฉะนั้นเฮาต้านตังหลายตี้ได้ยินได้ฟังกั๋นแล้ว ก็หวังว่าจะได้ฮับความฮู้จากก๋านตี้ได้เอาข่าวมาออกอากาศในเมื่อแลงวันนี้เหมือนกั๋นจุผู้จุคนเน่อ สำหรับวันนี้เฮามาปะกั๋น ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจ๋เฮาต้านตังหลายทุกคนทุกท่าน ตี้ได้ฮ่วมกิ๋นฮ่วมตานตวยกั๋น โดยเฉพาะใผตี้ฮ่วมกิ๋นฮ่วมตานตวยกั๋นในก๋านสร้าง บูรณะปฏิสังขรณ์ศาลา เปื้อเอาเป๋นกุฏิตี้รองรับพระเณร ซึ่งปี๋นี้พระเณรมาอยู่ตวยเป๋นซาว นะ ในเบื้องต้นนั้นขอบคุณอนุโมทนาในน้ำจิตน้ำใจ๋ของแม่จำเรียง ยวงขาว ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจ๋ของอาจ๋ารย์ปิยธิดา ตียาภรณ์ ร่วมทำบุญมา 5,000 บาท ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจ๋ของ <coughs> แม่ครูกัลยา สุนินหงส์ ร่วมทำบุญมานึ่งห้องจ๋ำนวน 5,000 บาท อันนี้เป๋นน้ำจิตน้ำใจ๋ของเฮาต้านตังหลาย ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจ๋ของเฮาต้านตังหลาย หลายคนหลายท่านได้ฮ่วมกิ๋นฮ่วมตานตวยกั๋น ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจ๋ของคุณสมฤดี กิจพรประเสริฐ ร่วมทำบุญมา 2,000 บาท <coughs> และขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจ๋ของคุณแม่ แม่คำเป็ง แม่จันเป็ง คำมาเมือง หน้าค่าย ป.1700 ตี้ขายหวยรัฐบาลอยู่ ได้ฮ่วมบุญแหม 200 บาท อันนี้ก็เป๋นน้ำจิตน้ำใจ๋ของเฮาต้านตังหลาย ได้ฮ่วมกิ๋นฮ่วมตานมาตวยกั๋น หวังว่าจะเป๋น <coughs> เสบียงบุญ เป๋นเกราะแก้วข่ายคำปกปักฮักษา แล้วก็เป๋นสะเปาคำลำผะเสริฐ หื้อฮ่มหื้อเงา เป๋นฉัตรจ้องป๋ายกี้ ได้ปกห่มเฮาต้านตังหลาย ฝนตกก็บ่หื้อเปียะ แดดออกก็บ่หื้อฮ้อน เพราะนั้นใผจะฮ่วมต๋ามก๋ำลังศรัทธาก็เจิญได้ หาฮับเป๋นเจ้าภาพเป๋นห้อง ห้องละ 5,000 บาท ก็มีตึงหมดห้าห้อง เดี๋ยวนี้มีแม่จำเรียง 2,000 บาท มีอาจ๋ารย์ <coughs> ปิยธิดา ติยาภรณ์ นึ่งห้อง 5,000 บาท อาจ๋ารย์แม่ครูกัลยา สุนินหงส์ นึ่งห้อง 5,000 บาท นอกนั้นก็เฮาต้านตังหลายได้ฮ่ายฮอมกั๋น บ่าเดี่ยวนี้ยังขาดกระจก <coughs> ได้ดำเนินก๋านไปแล้ว กระจกบานละ 6,500 หมายถึงช่องนึ่ง 6,500 บาท ใผฮับเป๋นเจ้าภาพกระจก ใผฮับเป๋นเจ้าภาพประตู๋ กระจกนี่มีจ๋ำนวนห้าบาน บานละ 6,500 กำว่าบานนี่หมายถึงนึ่งช่องใหญ่ ประตู๋มีจ๋ำนวนนึ่งบานเป๋นตางเข้าตางออก สามารถเฮามีอุปสรรคก็สามารถตี้แก้ไขปัญหา มีตางออกได้เสมอ แล้วเป๋นประตู๋ตี้ฮับเงินฮับทองได้เหมือนกั๋น ประตู๋นี่เป๋นตางเข้าตางออกได้ อำนวยความสะดวกหื้อคนเข้าคนออก เพราะฉะนั้นใผฮับเป๋นเจ้าภาพบานละ 15,000 บาทเน่อ หรือจะฮ่วมกิ๋นฮ่วมตานต๋ามก๋ำลังศรัทธา 10 20 บาท 100 200 ต๋ามก๋ำลังก็ได้ เพราะว่าก็เข้าใจ๋ทุกคนทุกท่าน นะ เฮาจะทำบุญ กะว่าจะหื้อแล้ว จะหื้อแล้ว แล้วก็จะได้ทำบุญในวันสรงน้ำพระธาตุของวัดสันทราย คือวันตี้ 15 มิถุนายนตี้เถิงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าตันก็ได้ใส่กระจกเสร็จเรียบร้อยหมด ถ้าบ่ตันก็ยังบ่ได้ใส่กระจกเตื้อ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็บอกเฮาต้านตังหลาย ใผจะฮ่วมกิ๋นฮ่วมตานตวยกั๋น บ่ได้มาจัดรายก๋านวันสองวันนี่ป้อแม่โทรหากั๋นขนาด ก็ติดภารกิจเดินต้าเดินตางไปต่างจังหวัด ก็เพราะด้วยเฮามีภาระหน้าตี้ ใผว่าสบาย มีกำว่าสบายเนาะ เพราะว่าในฐานะถ้าเฮาเป๋นผู้นำแล้ว กำว่าสบายนั้นบ่มี เพราะฉะนั้นเฮาทำเปื้อคนอื่นหื้อมีความสุข ถ้าเมื่อคนอื่นได้ฮับความสุข เฮาก็หวังจะได้ฮับความสุขในโอกาสหน้า ในภพหน้าปู้นก็ได้ เพราะฉะนั้นเฮาทำหื้อคนอื่นได้อยู่ดีมีสุข เฮาก็จะไปหวังว่าเฮาจะสุขสบายเหมือนเดียวนี่บ่ใจ้ เฮาต้องตุ๊กข์ ต้องเซาะเงินมาจ่ายหื้อศาลา เซาะเงินมาจ่ายหื้อช่าง เนี่ย ความบ่ได้อยู่บ่ได้ยั้ง เปิ้นจักไปตี้ไหน เปิ้นจวนไปตี้ไหน จ๋ำเป๋นได้ไปหมดเนี่ย เถิงวันเนี่ยแทบบ่ได้อยู่ เหมือนเดียวกั๋น วันนี้ก็เหมือนกั๋นนะ เพราะฉะนั้นจะอู้เข้าใจ๋ว่าบางครั้งบางทีบ่ได้ฮับสายก็ ต้องเข้าใจ๋ตวย แสดงว่าติดหน้าตี้ภารกิจตี้อื่น อันนี้อู้กับป้อแม่บอกหื้อฟังเน่อ เผื่อว่ามาโทรมายังบ่ฮับอี้นะเนาะ <coughs> ดังนั้น นี่ก็แจ้งหื้อฮู้หื้อทราบตวย <coughs> วันนี้เวลาหมด หมดเวลาแล้ว จ๋ำเป๋นได้นำรายก๋านนี้จากลาท่านผู้ฟังผู้เป๋นตี้ฮักตังหลายไปก่อนเน่อ ปะกั๋นใหม่ในวันต่อไป ขอบคุณยินดีทุกคนทุกท่านตี้เข้ามาติดต๋ามฮับฟังฮับชม อ้อ ชัยวร เชื้อหงส์ สมศรี น้อยปัญญา ป้อครูดวงดี บ้านหลวงดงขอด เมืองป๊าว ปัทมา เจมโล ยินดีทุกคนทุกท่านเน่อ หากมีหยัง <coughs> ติดต่อใค่ทำบุญสุนตานก็ติดต่อหลังไมค์ได้ตี้ 081 529 0965 081 529 0965 081 529 0965 วันนี้เวลาหมด หมดเวลานำรายก๋านนี้จากลาท่านผู้ฟังผู้เป๋นตี้ฮักตังหลายไปก่อนเน่อ ก่อนจากกั๋นวันนี้ <coughs> กำบ่าเก่าเป๋นคติสอนใจ๋ ไม้ตึงก๋อเลือกได้ดีนึ่งป้อง ลูกตึงต๊องเลือกได้ดีนึ่งคน พิจารณากั๋นก่อย สำหรับวันนี้ หลับเป๋นสุข ตื่นเป๋นสุข โจคดี มีความสุขเหมือนกั๋นจุผู้จุคนเน่อ